ข่าวดีรัฐประกาศแล้ววันโอนเงินเยียวยานักเรียนคนละ 2,000 บาท เงินถึงมือผู้ปกครองนักเรียน 31 สิงหาคมนี้แน่นอน สวัสดีค่ะพบกับพี่บุ๋มมาแชร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็นำข่าวสารการแจกเงินจากทางรัฐบาลมาฝากทุกคนกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เป็นวันที่ 5 สิงหาคม 64 นะคะ ทางรัฐบาลก็มีการประกาศข่าวดีแล้วนะคะ ว่าจะทำการจ่ายเงินนะคะ ไปยังโรงเรียนแล้วก็ให้ถึงมือผู้ปกครองนะคะ ภายใน 31 สิงหาคมนี้แน่นอนค่ะ ส่วนรายละเอียดข่าวจะเป็นยังไงนั้นก่อนไปรับชมก็อยากขอกำลังใจค่ะด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ ขออภัยนะคะ background ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ วันนี้กำลังแยกของเล่นแล้วก็นำไปบริจาคนะคะ ให้กับเด็กด้อยโอกาสนะคะ ก็ขออภัยที่แบบลกหูลกตานะคะ คือแบบว่าดีใจมากนะคะที่แบบว่าทางรัฐบาลมีประกาศออกมาว่าจะทำการแจกเงินให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองนักเรียนนะคะคนละ 2,000 บาทก็เลยรีบตั้งกล้องเลยนะคะ ทุกคนมาเล่าข่าวดีให้กับทุกคนนะคะ ให้กับแม่ๆทุกคนได้รับทราบกันสำหรับรายละเอียดนะคะ ก็ไปดูที่สายด่วน 1300 ของพม.นะคะเขาได้มีการประกาศแล้วนะคะว่าเงินเยียวยาโครงการลดภาระค่าใช้จ่ายให้แก่ผู้ปกครองและก็นักเรียนในสภาวะวิกฤตโควิด -19 จำนวน 2,000 บาทนั้นนะคะจะส่งถึงนักเรียนนักศึกษาแล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ ภายใน 31 สิงหาคมนี้ค่ะ ตามที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ มีมติเห็นชอบโครงการที่จะให้ความช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาภาระค่าใช้จ่าย ด้านการศึกษาในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ในการลดภาระค่าใช้จ่ายในการเรียนรู้นะคะ แล้วก็โดยให้ความช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ในสถานศึกษาของสังกัดกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ในระดับชั้นการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ตั้งแต่อนุบาลถึงม.6 แล้วก็ระดับอาชีวศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวสนั่นเองนะคะ ในอัตราคนละ 2,000 บาทค่ะ โดยจ่ายให้ผ่านสถานศึกษานะคะ แล้วก็ให้สถานศึกษาเนี่ยจ่ายตรงให้แก่ผู้ปกครองกันอีกทีนึงนะคะ ในรูปแบบเงินสดนะคะ และขณะนี้นะคะสำนักงบประมาณนะคะ ก็อยู่ในระหว่างการจัดทำรายละเอียด แล้วก็ส่งเรื่องไปที่ต้นสังกัดก็คือกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ภายใน 13 สิงหาคมนี้จากนั้นนะคะ กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็จะตรวจสอบข้อมูล เพื่อจะทำขั้นตอนในการจัดสรรงบประมาณลงไปที่สถานศึกษานะคะ ภายใน 30 สิงหาคมนี้นะคะ ดังนั้นในวันที่ 31 สิงหาคมเงินเยียวยาจำนวน 2,000 บาทก็จะส่งถึงนักเรียนนักศึกษาผู้ปกครองของนักเรียนอย่างแน่นอนนะคะ ขอแสดงความยินดีแล้วก็ดีใจกับแม่ๆทุกคนด้วยนะคะ รวมถึงตัวผมเองด้วยนะคะ ก็มีลูกตอนนี้ก็อยู่อนุบาลแล้วนะคะ และสำหรับแม่ๆคนไหนนะคะที่สอบถามกันเข้ามานะคะว่าในระดับชั้นเตรียมอนุบาลเนี่ยจะได้ไหมตอบเลยนะคะว่าไม่ได้นะคะ ก็คือเขาจะแจกให้เฉพาะอนุบาลนะคะ จนถึงปวสนะคะ ถึงจะได้นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์นะคะ ก็ รอเงินเลยนะคะ รอรับเงินเลยไม่มีการหักใดๆทั้งสิ้นนะคะ บางคนบางกระแสก็บอกว่ามาหักนะคะ อันนี้บุ๋มก็ได้ศึกษาแล้วก็สอบถามไปยังทางรัฐบาลแล้วนะคะ ไม่หักแน่นอนนะคะ ทางโรงเรียนไม่มีการหักนะคะ คือได้เต็ม 2,000 บาทอย่างแน่นอนค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ